ข่าวช็อกวงการอีกแล้วครับ กับ RiccardoTisci ดีไซเนอร์ชื่อดังถูกฟ้องคุกคามทางเพศ
สนับสนุนโดย Magnific Brand Name
ตอนนี้บอกได้เลยนะครับว่างานเข้า Balenciaga อย่างหนักหลังจากสูญเสีย Creative Director แล้วก็รอผู้สมัครใหม่นะครับ แต่ว่าคนนี้เนี่ยที่บอกว่าเป็นตัวเต็งเลยก็เกิดปัญหาอีกแล้วครับ งานเข้าไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆกับแบรนด์ Balenciaga ดีไซเนอร์วัย 50 คนนี้นะครับเคยสร้างชื่อให้กับ Givenchy แล้วก็ Burberry มาแล้วข่าวล่าสุดนะครับมีข่าวหนาหูว่าจะไปเป็น Creative Director คนใหม่ของ Balenciaga แต่ก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นอีกแล้วครับหลังจาก Tisci เนี่ยถูกฟ้องข้อหาเรื่องละเมิดทางเพศ โดยแพทริกคูเปอร์มีรายงานว่ามีการวางยาแล้วก็ทำร้ายร่างกายแถมทั้งกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็คุกคามทางเพศอีกด้วยครับ โดยคูเปอร์เนี่ยเผยว่า Tisci แอบใส่ยาลงในเครื่องดื่มของเขาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ โดยที่ไม่ได้รับการยินยอมหรือบอกกล่าวกันมาก่อนครับ จากนั้นไม่นานนะครับเมื่อยาเริ่มออกฤทธิ์ตัวคูเปอร์เนี่ยก็หมดสติไปครับ และ Tisci เนี่ยก็พาเขากลับบ้านก่อนที่จะเกิดการคุกคามทางเพศขึ้น และพอหลังจากนั้นนะครับพอคูเปอร์ตื่นขึ้นมาได้สติเนี่ยก็พบว่าตัวเองนะครับนอนอยู่ข้างๆ Tisci ที่กำลังเปลือยกายอยู่ แต่ว่าเมื่อข่าวนี้เกิดขึ้นมานะครับ Tisci เองเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจเลยครับออกมาแถลงปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดพร้อมทั้งบอกว่าจะต่อสู้คดีทางกฎหมายเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ความจริงดราม่าจะจบลงยังไงอย่าลืมกดติดตามช่อง Dr.Brandname ไว้ด้วยนะครับ